Hello hi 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 ค่ะเราก็ออกเดินทางกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่แถวแถวฟูจิซังค่ะโอ้ยวันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนหน่อยนิดนึง นี่ คนขับรถ <laughs> คนขับรถ คนขับรถ ทางไปสวนนะคะ ก็จะเห็นฟูจิเช่นเดิมค่ะ <laughs> เพราะเราอยู่เมืองฟูจิซังนะคะ เห็นไหมคะ ฟูจิสวยมากเลย นี่ป้าแป๋วถ่ายในรถ สวยมากเลยฟูจิซัง สวยมากเลย เราจะมีฟูจิซังให้ดูบ่อยๆนะคะ เพราะว่าเราอยู่เมืองฟูจิซังค่ะ สวยมาก เห็นไหมคะ หิมะก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ อยู่ตรงยอดจะหมดแล้วค่ะ มาเด็ดให้ดูไอ้นี่สวนเขาก็ยังออกไม่เยอะนะคะ เพราะว่าป้าแป๋วทาเบโฮไดเขาจะเด็ดไปทานข้างนอกจะทานในสวนไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะ ลักษณะของเขาทำสวนเขาไอ้นี่มาก ก็เป็นลูกเล็กก็มีค่ะ ลูกเล็ก ลูกเล็กกำลังเป็นลูกเล็กอยู่ มาวันนี้มันมันขรุขระค่ะ เพราะว่าป้าแป๋วมานัด ไอ้จองเขานี่ลูกเล็กอะคะ จองเขาจองอีกแบบหนึ่งค่ะ ว่าจังกีจองอีกแบบหนึ่งอะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เมลอนที่เขาตัดไว้ เราก็ตักกินเลยค่ะบุฟเฟ่ นะคะ น่าอร่อยทั้งนั้นเลย เมลอนพันธุ์นี้นะคะเขาจะเป็นสีเขียวค่ะ พันธุ์ข้างในเขาจะเป็นสีเขียว มีมีเมลอนข้างในสีเหลืองกับสีแดงใช่ไหมคะ กับสีเขียว พันธุ์นี้เขาจะเป็นสีเขียวข้างในนะคะ เมลอน แต่ว่าจะตักนะคะ ไปกินที่สวนหรือไปตัดที่สวนนะคะ ตอนนี้คือมันเต็ม มันเต็มหมดเลย เราต้องไปถึงเดือนหน้า เดือนหน้าก็ไม่รู้จะว่างหรือเปล่า เราต้องจองตอนนี้เลย ที่เราจะต้องไปตัดเอาในสวนนะคะ ต้องเดือนหน้า ช่วงเดือนนี้มันเต็มหมดแล้วค่ะ ฉะนั้นแล้วป้าแป๋วถึงผิดหวังมากเลย ก็เลยได้มากินบุฟเฟ่กันแบบนี้ ค่ะ สวนนี้นะคะ ก็คือกินบุฟเฟ่แบบนี้นะคะ คนหนึ่งก็ สองพันเจ็ดร้อย เยนค่ะ เขาตัดให้เรากินแบบนี้ สองพันเจ็ดร้อย เยน ก็บ้านเราประมาณ แปดร้อย กว่าบาทนะคะ ต่อคนชั่วโมงหนึ่งนะคะ นะคะ สวนอยู่ที่นี่นะคะ ชิซุโอกะค่ะ ชิซุโอกะนะคะ ชื่อสวนว่า อิสึฟู้ดพาร์คนะคะ อิสึฟู้ดพาร์คนะคะ นะคะ ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ก็มี เดี๋ยวป้าแป๋วจะให้เว็บไซต์ เว็บไซต์เข้าไปนะคะ ถ้าจะไปจองกินที่สวนนี้รู้สึกค่อนข้างจะยาก ไอ้นี่เห็นไหมคะ ป้าแป๋วจองมา โอ้จังเป็นการจองที่เข้าใจผิดกัน ป้าแป๋วก็เลยไม่ได้เข้าไปสวน แต่ว่าผู้จัดการสวนเขา เอ่อ ผู้จัดการสวนเขาใจดี เขาพาป้าแป๋วไปสวนเมื่อกี้นี้เนาะ พาเข้าไปดูในสวน เป็นกรณีพิเศษจริงๆแล้วก็คือไปไม่ได้ เราจะต้องมานั่งกินแบบนี้ค่ะ ที่ตรงเนี้ยที่เขาให้นั่งกิน ป้าแป๋วก็นั่งกินอยู่บริเวณนี้ก็จะมองไปเห็นฟูจิซังเห็นไหมคะ เนี่ยฟูจิซัง
あ、もう
นั่งกินก็ดูวิวฟูจิซังไปด้วย บรรยากาศที่เรานั่งกินบุฟเฟ่ต์นะคะ เขาก็จะตัดมาให้เราอย่างนี้นะคะ เนี่ยตัดมาให้เราเป็นแบบนี้เลย เราก็ตักกินไปเลยค่ะ ชั่วโมงหนึ่งแปดร้อยยี่สิบบาทนะคะ ค่ะ
ダブラ
นี่นะคะ พันธุ์ของเขาค่ะ พันธุ์ อ่า มัตสุกุนะคะ พันธุ์มัตสุกุนะคะ ข้างในก็จะเป็นสีเขียว ข้างในก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ ลูกนี้นะคะที่ซื้อมาค่อนข้างเขาจะแพงหน่อยค่ะ ลูกนี้ที่ซื้อมา สองพันหกร้อย เยนนะคะ สองพันหกร้อย เยน คิดเป็นเงินบ้านเราก็ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เจ็ดร้อยเก้าสิบ กว่าบาทนะคะ เนี่ยลูกนี้ค่ะ เนี่ยราคาเขาค่อนข้างจะแพงค่ะ เรามักก็มากินกันนะคะ เออ ไม่ได้ไปกินในสวนนะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็มากินตรงนี้ให้ดู อร่อยฉ่ำมากเลยค่ะ
お弁当美味しそう。
อืม
大きいね。これは
อืม หวานหวานฉ่ำๆค่ะ อืมหวานฉ่ำมากเลยค่ะ เดี๋ยวใครก็จะดราม่าอีกนะคะว่าแพงนี่มันช่วยไม่ได้นะคะ คือของเขามันเกรดดี มีเกรดใช่ไหมมันเกรดดี แล้วก็อร่อยถูกไหมคะราคามันก็ต้องย่อมแบบแพงมันก็เป็นเรื่องธรรมดา โอ้ โห โกจัง เห็นป้าแป๋วผิดหวัง เห็นป้าแป๋วไม่สบายใจ <laughs> ไอ้นี่ใหญ่เลยจะให้ฉันทำยังไง จะให้ฉันทำยังไง <laughs> หวานฉ่ำมากเลยค่ะ หวานฉ่ำอืม อืม อืมกินไปเลยค่ะ ชั่วโมงหนึ่ง แปดร้อยยี่สิบบาท แล้วได้กินเอ่อ นี่ค่ะ เมลอนหวานๆฉ่ำๆเมลอนนี่เขาขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะ แต่เมลอนที่ขึ้นชื่อที่สุดคือโดโกจังฮอกไกโดนะนี่เมลอน
Ewald.
ยูวาริยูวารินะคะ เมลอนอยู่ที่ฮอกไกโดอันนั้นเป็นเป็นเป็นเมลอนที่ขึ้นชื่อที่สุดในญี่ปุ่น อยู่ที่ฮอกไกโดค่ะ ชื่อสายพันธุ์เขาชื่อยูวารินะคะยูวาริ ยูวาริเมลอนนะคะ ที่ฮอกไกโดอันนั้นก็ขึ้นชื่อ ส่วน สายพันธุ์นี้ก็ขึ้นชื่อนะคะ มอซุกุ ก็ขึ้นชื่อเหมือนกัน
Masud.
กินแบบนี้เลยเนาะ เขาก็จะตัดเห็นไหมเป็นอย่างนี้มาให้เรากินง่าย ป้าแป๋วตักกินจากข้างบนเขา ตรงเนี้ย อืม อืมวันนี้ป้าแป๋วกินเมลอน อืม
うん、じゅう、じゅうじや。予約いっぱいだったら予約もいねえじゃん。もう人いねえじゃん。うん。
อืม
人いないじゃん。じゅうじからにじしか空いてません。うん。お客さんいねえじゃん。うん。
ちゃんと言ってよ。
嘘ばっかり。
ちゃんと言ってよ。
ちゃんとそれお店の人嫌だ。
<laughs> มาป้าแป๋วกินเผื่อทุกคนนะคะ เห็นไหมคะฉ่ำๆอืม เหนียว หยด ไว้ ไว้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 
ああ、もういいかな。
หืม
いくつ食べたかわからん。
<laughs> โอ้จังบอกเริ่มจะอิ่มแล้ว
メロンこんないっぱい食べた初めてだ。
ตัวยี่กังมาดาป้าแป๋วตักกินแต่ข้างบนเขาฉ่ำ
これでいっこ十分食べられるな。
ๆอืม
楽で食べる。
น้ำหยด เนี่ยป้าแป๋วตักกินแต่ตรงนี้เขาค่ะฉ่ำๆ อ้ำอ้ำ อืม อืม
うん。俺が使う、みんな使ってん。うん。
<laughs> ย่างกระดาษกัน <laughs> ป้าแป๋วใช้เปลือง
あれ持ってない。うん。でね、さっき言ったの聞いた？メロン狩りはね、やってもね、その取ったメロンは食べられない。ダメだ。意味ない。メロン狩
อืม
り。イチゴとかさ、
หวานฉ่ำ
ブドウとかは違う。
เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตักกินข้างหน้ามันอย่างนี้เลย ตักกินแต่ข้างหน้า ตักกินแต่ข้างหน้าหวานๆฉ่ำๆเย็นๆ โอ้ย อร่อย ค่ะ
そうだ、富士山。
อืม อืม
ああ。
ฟูจิ
お腹いっぱいですね。
แบบนี้ดีนะคะ ป้าแป๋วให้ดูฉ่ำๆ ฉ่ำๆอร่อยอร่อยนะคะ
もうこれいいよね。
เห็นไหมคะ
もうお腹いっぱいだ。
มากินกับป้าแป๋วเร็ว
ラーメン食べないです。
กินกับป้าแป๋วเร็ว อ่ะ โอ้จัง <laughs> อืม
硬い。
โอ้ย แข็งนิดนึงก็ไม่เอาไม่กิน
うん。
โอ้ยสิหิกัน
うん。そうかな、もう
เซ็งมิ่งเหรอ
そうよ、千円。
อืม อันนี้ค่ะฉ่ำๆเลย โอ้จังกินคำเล็กเหรอ
はい、マスクメロン。อร่อยอร่อย。甘い。うん。
โอ้จังกิน นี่นะคะป้าแป๋วจะให้เว็บไซต์ไว้นะคะ ถ้าใครต้องการอยากมาเที่ยวนะคะ ค่ะ อิสึนะคะ Fruit Park นะคะ เข้าไปดูในเน็ตก็ได้ในเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ มันมีอยู่ค่ะ search เข้าไปดูนะคะคำว่าอิสุนะคะ Fruit Park นะคะ ก็จะขึ้นค่ะ เป็นสถานที่ที่กินเมลอนนะคะ แบบบุฟเฟ่แบบนี้ค่ะ ทางทางชิซึโอกะนะคะ ก็เป็นเมืองที่ติดทะเล ก็จะมีปลาชิราสึเนี่ยค่ะ ขายก็มีร้านขายของฝากเป็นปลาชิราสึเนี่ยค่ะ ชิราสึคือปลาข้าวสารตัวเล็กๆนะคะ ญี่ปุ่นเขานิยม เพราะเมืองนี้นะคะ ติดทะเล ก็มาดูว่า ก็มีแบบไหนมั่ง โอ้ยแบบสดก็มี แบบสด อย่างนี้กินแบบซาชิมิได้เลยนะคะ แบบนี้กินแบบซาชิมิได้ ปลาข้าวสารปลาชิราสึใช่ว่าจังโดจิชิราสึ
に種類目。
そうเห็นไหมแบบเขาตากแห้งนะคะเนี่ย เดี๋ยวเขาตาก
この痛いさもかなりありますよね。
そのまま食べる。
そう、これ、これ。これはもうですよね。
เขาก็จะเอาลงมาอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เขาตากปลาชิราสือปลาข้าวสาร นี่ค่ะ เพราะมันติดทะเลใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะป้าแป๋วไปดูเขาตาก นี่ค่ะ นี่เขาตาก <laughs> いいですか <laughs> すいません นี่เห็นไหมคะเขาตากแห้งแล้ว ชิราสึ บ้านเราเรียกปลาข้าวสารเนาะ เรียกปลาข้าวสาร นี่เขาก็จะตากยาวไป อันนี้มันแห้งแล้วเขามาเก็บแล้วค่ะ มันแห้งแล้ว ทะเลก็อยู่ตรงนี้นะคะ ข้ามฝั่งนู้นก็เป็นทะเล